สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับช่อง White Cat Channel อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน map Boxing อีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการรับนวมใหม่นะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยตัวเกมได้มีการอัปเดตมาอีกแล้วครับผม ช่วงนี้อัปเดตบ่อยมากเลย นี่นะครับก็จะเป็นนวมใหม่ที่เกมเพิ่งเพิ่มเข้ามา ซึ่งนวมนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่ารับได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียอะไรเลยนวมนี้ฟรีนะครับผม ซึ่งหลาย ๆ คนที่ยังไม่รู้เนี่ยว่าหามาจากไหนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนวิธีรับนวมนี้เลย ซึ่งนวมเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะ ราคาก็จะอยู่ที่500,000คล้ายๆกับนวมอันเนี้ยเวอร์ชั่นเก่าเลย นวมเวอร์ชั่นเก่าอ่ะมันจะเป็นสีแดง เนี่ยที่อยู่ด้านบนเลย เนี่ยครับนวมเวอร์ชันเก่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นนวมที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ก็จะเป็นสีฟ้า ซึ่งนวมแบบเก่าเนี่ยก็จะเป็นสีแดง เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นวมเวอร์ชันเก่า ซึ่งเวอร์ชันเก่าเนี่ย มันมาช่วงอีเวนต์กิจกรรมนานแล้วนะ ซึ่งตอนนี้หาไม่ได้แล้ว แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีเวอร์ชันใหม่เข้ามาเป็นสีฟ้า ซึ่งสามารถรับได้อยู่นะ ก็คือสามารถหาได้นั่นแหละครับ ซึ่ง วิธีหามันเนี่ยผมจะบอกท้ายคลิปนะ แต่เดี๋ยวผมจะรีวิวนวมให้ดูก่อน อันนี้ผมลองใส่2สีให้ดูนะ เปรียบเทียบกันเลยเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ก็จะออกเป็นโทนแบบแดงฟ้า โอ้โห โคตรหล่อเท่เลยใส่2อัน ใครที่แบบมีสีแดงอยู่แล้วนะ รีบไปหาสีฟ้ามาใส่เลย มันโคตรเท่อะทุกคนดูดิ ฟ้าแดงอะยังหล่อ เดี๋ยวผมจะลองรีวิวเอฟเฟกต์ให้ดูนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์การต่อยธรรมดาของไอ้นวมที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็คือนวมไอ้นวม2เวอร์ชันเนี่ยทั้งแบบเก่าและแบบใหม่อ่ะ มันจะไม่มีเอฟเฟกต์ตอนต่อยนะ มันจะเป็นแบบเอฟเฟกต์ปกติมาตรฐานของที่เกมให้มาเลย มันจะไม่มีแบบสีฟ้าสีแดงแบบเป็นควันเป็นเอฟเฟกต์อลังการอะไรไม่มีนะครับ เอฟเฟกต์มันจะอยู่ที่ตัวนวมอย่างเดียวเลย ซึ่งนี่ก็จะเป็นนวมแบบเก่านะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเอฟเฟกต์ ซึ่งผมบอกเลยว่า2นวมเนี่ยเอฟเฟกต์แม่งเหมือนกันมากเลยอะ เพราะว่าแบบ คือมันไม่มีเอฟเฟกต์ไงเข้าใจปะ มันจะมีเอฟเฟกต์ที่อยู่ที่ตัวนวมอย่างเดียว เพราะฉะนั้นตอนต่อยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์มันก็เลยเหมือนกันก็คือไม่มีนั่นแหละ เห็นว่ามันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เรารีวิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะมาสอนวิธีหาไอ้นวมนี้กันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าวิธีหาแม่งโคตรยากแต่เดี๋ยวมาดูกัน ซึ่งวิธีหาไอ้นวมเนี่ยขั้นตอนแรกนะ ทุกคนต้องกดไปที่ quest ก่อนเลย เสร็จแล้วก็กดมาตรง limited นะครับ แล้วมันก็จะอยู่บรรทัดแรกเลยนะ มันจะอยู่อันแรกเลย อันเนี้ยครับ อีเวนต์ นี่อีเวนต์ใหม่ ของรางวัลที่จะได้รับก็คือไอ้นวมอันเนี้ยนี่แหละ ที่เป็นสีฟ้า ซึ่งวิธีการได้รับใช่ปะ คือคุณผู้ชมอ่ะ จะต้องทำ quest ของมัน ซึ่ง quest ของมันเนี่ย ใช่ครับ มันไม่มีบอกว่าต้องทำยังไง แต่วันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกเองนะครับ ซึ่งวิธีการทำ quest เนี้ยเนี่ย คุณผู้ชมอ่ะจะต้องไปต่อยคนที่ใช้สไตล์ไม่ซ้ำกันทั้งหมด 24 คน ซึ่งสไตล์ในเกมนี้มีทั้งหมด 24 สไตล์ แล้วถ้าจะทำ quest เนี้ยเนี่ยจะต้องไปต่อยให้ชนะกับคนที่ ใช้สไตล์ไม่ซ้ำกันเลยแม้แต่สไตล์เดียวในเกมอ่ะทั้งหมด 24 สไตล์ ก็คือทั้งหมด 24 คนน่ะจะต้องไม่มีใครใช้สไตล์ซ้ำกันเลย สมมุติว่าผมไปต่อยกับคนที่ใช้สไตล์ Iron Fist และผมชนะ ผมก็จะได้ 1 แต้ม ซึ่ง 1 แต้มเนี่ยจะต้องเก็บให้ครบ 24 แต้ม และถ้าเกิดผมไปต่อยกับคนที่ใช้สไตล์อื่นต่อ ผมก็จะได้อีก 1 แต้มซึ่งทุกการต่อยเนี่ยจะต้องไม่ซ้ำกันเลยแม้แต่สไตล์เดียว ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ย เดี๋ยวผมจะเขียนสรุปไว้ให้ แล้วทุกคนก็อ่านเอานะ ซึ่งสรุปก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าทุกคนอ่านแล้วเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลย เพราะว่าคือผมไม่ใช่คนที่อธิบายเก่งขนาดนั้น แต่อันนี้ผมพยายามอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดแหละ และคลิปนี้เนี่ยก็จะต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ซึ่งคลิปหน้าเนี่ยใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับผม